วันอาทิตย์บังคับถอนครับก็โปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์แบบนี้ครับกับสามเมนูชอบก็จัดเพราะว่าคัดมาให้แล้วครับมีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ก็ตามสไตล์ช่องเรานะครับเอาไปแบบไวๆนะครับส่วน detail รายละเอียดนะครับรอเจอกันได้ครับในไลฟ์สดที่ TikTok ช่องนี้ตอนเวลาหกโมงเย็นนะครับแล้วก็สี่ทุ่มตรงครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนไปเข้าบทวิเคราะห์ของเรานะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับสำหรับครอบครัว วี อาร์ ครับครอบครัวที่ตอบโจทย์ครับสำหรับคอบอลสายนักลงทุนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นแนวทางนะครับที่มันชัดเจนครับอย่างเมนู วี พี เมนู signature โปรตีนสูงนะครับแล้วก็เมนูเน้นการันตีรวมไปถึงครับใครเป็นสาย box set ไม่ควรพลาดนะครับกับ box set สาม box set สี่ที่ครอบครัว วี เอ อาร์ ครับทางเข้าร่วมติดตามกันเพิ่มเติมนะครับในกลุ่มครอบครัวฟุตบอลนะครับก็หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ปักหมุดไว้ให้แล้วครับแล้วก็สำหรับสมาชิกหน้าใหม่ทุกท่านเปิดใจครับเข้าร่วมครอบครัว วี อาร์ วันนี้รับไปเลยนะครับสองยูนิฟอร์มฟุตบอลสวยๆของฤดูกาลใหม่เอาไปใส่เท่ๆก่อนใครที่นี่ที่เดียวที่ครอบครัว วี เอ อาร์ ครับแล้วก็วันนี้เองครับสามเมนูชอบก็จัดประจำหน้าช่องเมนูแรกครับไปโฟกัสกันที่รายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับคู่แรกเวลาห้าทุ่มตรงครับวันนี้เปเชจะเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ครับคู่นี้เองครับแน่นอนครับว่ามาเตะกันตอนห้าทุ่มนะครับแล้วอย่างที่คนรู้นะครับว่าห้าทุ่มบ้านเราเนี่ยแดดทางอเมริกายังร้อนอยู่เลยนะครับแน่นอนครับว่านักเตะที่ชินกับสภาพอากาศมากกว่านะครับส่วนใหญ่มักจะทำผลงานได้ดีนะครับแล้วทีมที่ชินกว่าในวันนี้ครับนั่นคืออินเตอร์ไมอามี่แล้วเงื่อนไขนะครับคือต้องบังคับชนะถึงสามประตูที่เปเชวันนี้ครับมองว่าแพงเกินไปหน่อยนะครับยังไงวันนี้ครับเมนูแรกเลือกเชียร์ไปที่อินเตอร์ไมอามี่เก้าสิบนาทีแพ้ไม่ขาดถึงสามประตูแน่นอนครับเมนูที่สองวันนี้ครับอยู่กันกับรายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเหมือนเดิมครับตอนเวลาตีสามตรงวันนี้ฟลาเมงโกเจอบาเยิร์นมิวนิกครับบาเยิร์นนะครับผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนี้มาบอกตรงๆครับว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้มาเจอกับฟลาเมงโกนะครับทีมที่ผลงานในรายการนี้มันดีมากๆนะครับแต่วันนี้ครับเงื่อนไขมาโคตรเบานะครับแค่บาเยิร์นชนะก็เพียงพอแล้วนะครับเอาจริงๆแล้วคู่นี้ถ้ามาแพงๆเหมือนอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยนะครับจะอยู่ฟลาเมงโกให้รู้จักเลยแต่พอเห็นแบบนี้แล้วนะครับมันแบบแค่ชนะมันก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกวันนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้หนึ่งประตูการันตีที่บาเยิร์นมีแน่นอนครับสภาพนักเตะคุณภาพของทีมรวมถึงแท็กติกดีกว่าเยอะวันนี้เมนูที่สองนะครับเลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับแล้วก็เมนูสุดท้ายวันนี้ครับเมนูที่สามอยู่กันกับฟุตบอลรายการนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับวันนี้ตอนเวลาสี่ทุ่มตรงโบโดกิมเจอกับชาร์ปบอกศูนย์แปดครับก็คู่นี้เองนะครับโบโดกิมวันนี้แพงหน่อยอร่อยแน่คำนี้ไม่เกินจริงเลย สาม เกมที่ผ่านมานะครับเอาชนะคู่แข่งแบบเก็บ clean sheet ได้ทุกนัด แล้วจบด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็ หกศูนย์ ในวันนี้มาเจอกับชาร์ปบอกครับที่ฟอร์มช่วงนี้อยู่ในช่วงขาลงเลยนะตลอด ห้า เกมหลังสุดชาร์ปบอกไม่เคยชนะใครเลยสักเกมเดียว วันนี้มาเจอของจริงอ่าของจริงอย่างโบโดกิมไม่น่ารอดครับสำหรับชาร์ปบอกวันนี้เมนูสุดท้ายเมนูที่ สาม ครับเลือกเชียร์ไปที่โบโดกริมวันนี้ เก้าสิบ นาทีรอหาประตูที่ สาม ไม่ยากอะไรครับแล้วก็นี่นะครับคือฟุตบอลมันๆประจำหน้าช่องวันนี้นะครับถ้าชอบก็จัดตามกันมาได้นะครับที่อินเตอร์ไมอามี่บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็โบโดกริมครับส่วนพี่ๆท่านไหนอยากเข้าร่วมครอบครัว วี อาร์ ไปติดตามเมนูต่างๆกันเพิ่มเติมพร้อมรับสองยูนิฟอร์มฟุตบอลฤดูกาลใหม่สวยๆทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับ